เป็นไง สถานการณ์ตอนนี้
เขาได้กันหมดแล้วแต่เรายังไม่ได้เลย ยังไม่ได้ปลาสักตัวเลย
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับ เราก็มาตกปลากันอีกแล้วนะครับ เราก็มา test เหยื่อนะครับ test เหยื่อเมื่อคลิปที่แล้วที่เราทำไปประมาณ เมื่อวานใช่ไหมเราทำเหยื่อวันไหนวะลืม
วันก่อนเมื่อวาน
วันก่อนบลืนสิ เขาก็ตกปลาตีเบ็ดเรียบร้อยแล้วหมายวันนี้ก็เป็นหมายแม่น้ำป่าสักนะครับ ก็ เป็นหมายเคยมาตกแล้วครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวจะขึ้นคลิปให้ดูนะครับ ก็ มันมีปลาใหญ่ดึงไปครั้งหนึ่งแต่ผมเอาไม่ทันนะตอนเมื่อคลิปนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราลองมาดูว่าเราจะมีปลาใหญ่ให้ ท่านผู้ชมได้ดูหรือเปล่านะครับ ก็ เดี๋ยวเราติดตามชมมันดูตอนนี้ก็ตีเบ็ดเรียบร้อยแล้วได้ปลาไปหนึ่งตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ รอดูว่าจะมีปลาอะไรเข้ามากินอีกเปล่าโอเคติดตามชมครับนี่นะครับโดนแล้วอีกตัว เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งกล้องนะครับยังไม่ได้เอากล้องลงมา ได้แล้วปลากระมังแม่น้ำป่าสักสวยๆเลย ตัวใหญ่ๆเดี๋ยวติดตามชมครับว่าเราจะได้เพิ่มหรือเปล่า นี่นะครับก็เป็นสภาพหมายของเรา ผักตบก็จะค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับจะไหลมาเลยก็เดี๋ยวรอดูว่า จะ มาแรงแค่ไหนนะปลาที่เราได้นะครับผมตกได้นะครับหนึ่งตัว นะ ลืมเอากระชังมาตกปลาก็ลืมเอากระชังมา น้ำแรงมาก น้ำแรงไหม น้ำแรงไหมหนุ่ม โคตรแรงครับ บอกให้ตีใกล้ๆตีไกลครับ นี่นะแบบแรงมากเลยนะ ถ้าเห็นเป็นริ้วๆริ้วๆน้ำเนี่ย ตรงนี้โอ้โหตีไปนี่คือไหลไม่หยุดเลยนะ เดี๋ยวลองดูนะว่าเราจะมีปลาให้ชมหรือเปล่านะครับ ได้แล้วครับ ไซส์สวย สีสวย ไม่ใช่ไซส์สวย ติดต่อได้เลย หายเลยไงก็โดน ปลาตะเพียนทอง
เป็นทองสวย
อะไรเนี่ย ติดอีกแยะ
ต่อ
ปลากินอีกแล้ว ไม่มาอีกแล้ว
แกแหมาได้ชุดแล้วเว้ย
กระแหทอง
โอ้โห แกแหทอง ตะเพียนทอง แกทองเลยไม่หัวเลย แต่ผมก็จะเป็นเลย เกี่ยว
ปลากระแห
มาดีจัง
ติดต่อแล้ว
ไม่ใช่น่าจะเป็นตกเขาไปหรือเปล่า
อ้าวเหรอ
เอาหลุดมาแล้ว
เอามีปลาด้วย
โอ้โหแดงตัวใหญ่เว้ย จับดีเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูก นิ้วนานๆได้
แตกแล้วครับ แตกแล้วครับ
จนได้
ไข่แตกแล้ว
ถวาย
สวายน้อยอ่ะ เออแล้วก็ไปบอกว่ามันกินว่าดักก็จะได้เอาสวิงทอด
ไม่มันตัวนิดเดียวเอง
เออสวายน้อยเห็นแล้ว
เป็นไง สถานการณ์ตอนนี้
เขาได้กันหมดแล้วแต่เรายังไม่ได้เลย ยังไม่ได้ปลาสักตัวเลย
ต้องคาถาดิ
แค่เราคนเดียว ที่ไม่ได้ปลา เป็นหนูรู้จุก
เออกินแล้วกินแล้วกินแล้วหนูหนูหนู
มั้ง
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
กินแรงอ่ะ ตึกมันไม่ดี อุ้ยอะไรวะน่ะ สร้อยนกเขา ใช่
อะไรวะ
สร้อยนกเขา ใช่เปล่า
ตะโกก
โกก
ตะโกกครับ โกกเล็ก เอ้ย
พ่อเบาหูเลย
โอ้ แต่เขาว่า โอ้ไซส์ใหญ่ เกือบหลับแล้วนะครับ อ๋อนี่ไง โหปลาตะเพียนทอง
เพียนทอง
อีกตัว อีกหนึ่งตัว ตัวที่สี่ที่ห้าแล้ว
ตะเพียนทอง
โอเคนะครับ ก็จบทริปแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็กลับบ้านแล้วนะครับ ประมาณ5 โมงได้แล้วมั้งครับ ก็ปลาที่ได้ก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ เป็นสูตรเหยื่อเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ก็สูตร ปลาป่นนะครับมะขวิดแล้วก็ลำเสือปลานะครับ แล้วก็ขนมปังนะครับ ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าก็ เราจะไปตกปลาที่ไหน ก็รอติดตามชมครับ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ